เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมทุกคนอาจจะยังไม่ชินเกี่ยวกับหน้าตาอันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมต้องอัดในโทรศัพท์นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับผมผมอยากจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็เราจะมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกันนะครับว่าเอ้ยเขาทายกันอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมซึ่งส่วนตัวเองผมก็ไม่รู้ในเรื่องของการอัปเกรดใหม่นะครับที่จะมาเร็วๆนี้นะครับผมไม่รู้เลยว่ามันอัปเกรดอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็อันนี้เป็นทางเมื่อ ห้า วันที่แล้วครับผม Summoner War Thailand ของเรานี้ได้ทำการประกาศนะครับว่าเอ้ยจะมีการอัปเกรด patch ใหม่ขึ้นมานะครับก็คือในเรื่องของการสถานโลกันนะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรนะนะครับผมแล้วก็มีการแจกของรางวัลด้วยถ้าเราทายนะครับผมการถ่ายทอดสดที่ Summoner War นะครับอันนี้ ในช่วงเวลาที่ ยี่สิบหก นะครับผมก็ ยี่สิบหก ตรงกับวันอะไรนะแป๊บนึงขอดูปฏิทินก่อนวันที่ ยี่สิบหก ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ผมทำงานบ่ายน่าจะไม่ได้ดูเออน่าจะได้ดู สิบเอ็ดโมงเขาบอกว่าจะได้ทำการถ่ายทอดสด สิบเอ็ดโมงเนี่ยจะเข้าหรืออะไรผมไม่มั่นใจนะครับผมแล้วทีเนี้ยเขาบอกเขามีกิจกรรมด้วยทุกคนเขามีกิจกรรมว่าถ้าเราทายถูกนะครับผมนี่กิจกรรมโพสไปเมื่อหนึ่งวันที่แล้วครับถ้าเราทายเนื้อหาการอัปเกรดใหม่ถูกต้องนะครับผมเราจะได้ไอตั๋วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสิบห้าคนเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับไอตั๋วเนี่ยมันจะได้สิทธิพิเศษอะไรนะครับแล้วก็ผู้โชคดีห้าสิบท่านได้สกอร์ส้มหนึ่งใบครับห้าร้อยท่านได้ห้าสิบพลังงานแล้วก็ห้าสิบมานานะครับผมเนี่ย การอัปเกรดครั้งนี้ความรู้สึกของผมเลยนะ ความรู้สึกของผมเพียวๆก็คือมันจะเป็นการอัปเกรดในเรื่องของการหาหินเสริมว่ะ ความรู้สึกของผมคือมันเป็นการหาหินเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งอะตอนทีเราต้องพูดก่อนว่าหินเสริมเนี่ยปกติที่เราลงเนี่ยก็คือ rune ปกติใช่ไหมก็คือเป็นการฟาร์ม rune ปกติแหละแต่ว่าอีกดันเนี่ยอีกดันเนี่ยที่จะมาเนี่ยจะเป็นการใช้ monster ขั้นสองครับในการฟาร์มหินเสริมนะครับผมคิดอันนี้มานานมากว่าเอ้ยมันต้องใช้ monster ขั้นสองในการฟาร์มและก็จะเป็นดันเฉพาะที่ใช้ monster ขั้นสองเข้าได้ไม่งั้นเอาทุกคนลองคิดสภาพตามนะปูทางมาตั้งไกลเลยเอา monster ขั้นสองเข้ามาอย่างดีเลย monster ขั้นสองบางตัวแม่งกากมากบางตัวคือมันเหมาะกับลงดันจริงๆซึ่งอีตัวลงดันปกติเรามีแล้วไงอืมเข้าใจ feel ไหมทีเนี้ยถ้าอยากให้มันให้มันสอดคล้องหรือให้มัน peak กันจริงๆอ่ะมันต้องเอาไอ้ที่ฟาร์ม rune หรือไม่ก็ที่ฟาร์ม rune เราพอมีอยู่แล้วเราต้องเอาหินเสริมเอาพวกนี้หินเสริมหินรีเนี่ยเอาเข้ามาใส่ได้แล้วเว้ยไม่งั้นเนี่ยคือถ้าเราลงไอ้ ปกติไอ้หมู่มิติปกติที่มัน drop ได้ rune เนี่ยคือเราจะหาหินรีกับหินเสริมยากมากเพราะปกติอัตราเฉลี่ยมันคือมัน drop rune โดยโดยปกติอยู่แล้วอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการ ที่เราอ่ะจะได้เป็นอ่าการฟาร์มหินรีหินเสริมมานะ ซึ่งผมมองผมเริ่มตีแล้วว่าเอ้ยตอนนี้มันมันเริ่มปูทางมาทางขั้นสองเยอะพอนี้ผมเริ่ม craft ขั้นสองไม่ใช่ craft สิ ผมเริ่มเอาเวขั้นสองขึ้นมาเรื่อยๆพร้อมกับการใส่ rune นะครับผมอ่ะทีเนี้ยเรามาลองดูว่าคอมเมนต์ของเพื่อนๆในใน Summoner War ที่มาคอมเมนต์ใน Facebook Page Thailand เนี่ยอ่าเขาเขาพูดอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะอันดับแรกครับเอาเวขั้นสอง สองตัวครับ Fusion Monster map เออ map ใหม่ map ใหม่นี้ไม่มั่นใจครับผมอ่ะคนแรกผ่านไป การปลุกขั้นสอง การปลุกขั้นสองมีมีอยู่แล้วนะครับผมแผนที่กับเนื้อเรื่องใหม่ครับการปลุกขั้นสองเพิ่ม World Boss แบบใหม่เอ้ยอี World Boss แบบใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะน่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่าอี World Boss แบบใหม่เนี่ยก็คือ World Boss ปกติมันมันไม่ hardcore ไปใช่ไหม <laughs> วอตวอตปกติผมก็ยังผมว่ามันลำบากอยู่นะแล้วก็เอ่อส่วนมาก map ใหม่เยอะนะเอาเวขั้นสามโหอาจารย์แค่ขั้นสองผมก็เหงื่อตกแล้วมีขั้นสามต่อด้วยครับผมเพิ่มดันหลุมมิติตัวใหม่ที่ awake ได้ครับผมเปลี่ยนภาพเปลี่ยนภาพการแสดงการลงดันแจ็คมังกรรูปแบบการฉายที่เปลี่ยนให้ทันสมัยขึ้นมุมมองนี้น่าสนใจเพราะว่า Summoner War เนี่ยเรายอมรับในเรื่องของ monster บางตัวก็มีการปรับปรุงอย่างพวกอินุวากาบอลเนี่ยก็มีการปรับปรุงให้มันแบบดูดีขึ้นนะครับผมอันนี้โอเคเพิ่มการตีบวก rune เพิ่ม mana ขึ้นจากบวกสิบห้าโอ้อันนี้ไม่ไม่แนะนำนะครับผมเพิ่มการตีบวก rune เพิ่มเพิ่มการตีบวกบวกยี่สิบอะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> เอาตรงๆนะแค่บวกสิบห้าก็เงินจะหมดถังแล้วนะครับผมอืมส่วนมากนี่ map จะเยอะนะ map จะ map จะเยอะมากกับตัวใหม่นะครับผมด่านเนื้อเรื่องใหม่ด่านเนื้อเรื่องใหม่เยอะลดราคา <laughs> ของในวอลเหรอมอลงครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่มั่นใจอัปเกรดบอสครับเพราะบอสใหญ่บอสต้องใหญ่ที่สุดอันนี้ผมไม่มั่นใจอัพหลุมมิติใหม่อันนี้ก็คำตอบประมาณนั้นนะฮะอัพถึงเจ็ดดาวเย็ดเคแค่หกดาวก็ลำบากแล้วนะฮะแค่หกดาวเนี่ยก็เหงื่อตกเลยทีเดียวเชียวนะครับผมหอใหม่ไอหอใหม่ผมว่าน่าสนใจนะน่าจะเป็นน่าจะเป็นตอนนี้มันเป็น normal hard แล้วต่อไปจะเป็น hell อันนี้อันนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันนะรวบรวมโอ้โหจริงเหรอไอเทมใหม่มาไอเทมใหม่มาแน่อยู่แล้วสำหรับในเรื่องของอ่าการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้ซึ่งทางเกมเขาโปรโมทมาค่อนข้างแบบประมาณนึงอะถึงแม้ว่าจะไม่โปรโมทหนักถึงโปรโมทหกปีก็จริงครับแต่ว่ามันโปรโมทในในภาพรวมที่เขารู้ว่าเอ้ยคนเล่น Summoner War ประมาณนี้แล้วทุกคนเข้าถึงและที่สำคัญก็คือมีการให้ลงทะเบียนด้วยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกการที่มีการให้ลงทะเบียนมันต้องเป็นการเหมือนกับสัญญาอะไรสักอย่างกับผู้เล่นว่าเอ้ยแบบที่มาเนี่ยคนที่ลงทะเบียนจะได้สิทธิอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมติดดาวแน่ๆกูกราบละหกดาวเถอะจริงๆแฟชั่นชุดเก่าๆอันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม อาร์ ที เอ V โอ้โหสอง สอง วี สองโหแค่สี่ตัวกูชิบหายแล้วแจกสกอร์ห้าดาวแสงมืดคนละใบพอใจเย็นเพื่อนใจเย็นครับส่วนมากเจ็ดดาวเยอะนะเจ็ดดาวเยอะแล้วก็หอก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอท้ายแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นคอมเมนต์ผมนะครับอ่าหนึ่ง เพิ่มอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เพิ่ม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  อ่าสามหัวสามหัว ที่ใช้ ที่ใช้ มอน สองดาวเออมอนขั้นสอง มอนขั้นสอง ขั้น สอง โดย โดย โดยเฉพาะนะครับผมอ่ะ สอง มีการ ถ้าถ้าไม่ถูกนี่กูเขินเลยนะฮะมีการ drop เอ่อ drop เขียนถูกป่ะ drop drop มันต้องไหมอันนี้ดีกว่ามีการ drop อ่า หินรี หินเสริม หินรีกับหินเสริมนะครับไม่เหมือนกันนะครับหินรีก็คือหินเปลี่ยนสถานะ rune หินเสริมก็คือหินเสริมสถานะ rune นะครับผมสำหรับ ตำนานโอเค ตำนานก็คือ rune ที่มันเป็น rune legend ตำนานที่มันเป็น rune ที่มันมีขอบฟ้าๆนะครับผมฮะ แล้วก็ที่สามก็คือ map ใหม่ผมว่าน่าจะมี map ใหม่ที่โผล่เข้ามานะครับผมว่าน่าจะไม่ใช่ขั้นสองอ่ะเออผมว่าไม่ใช่ขั้นสองแน่ๆผมว่าน่าจะเป็น map ใหม่เข้ามา map ไปมิติอื่น อ่ะโอเคมีคนคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ผมคนหนึ่งอ่ะอันนี้ผมโพสต์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอันอันใครที่อ่าใครที่ชื่นชอบก็กดใจผมกดถูกใจของผมก่อนเลยฮะมากูกดหัวใจตัวเองนี่แหละนะครับผมเนี่ยครับผมผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเราจะใกล้เคียงกับของรางวัลหรือเปล่านะครับผม